แล้วเวลามันก็บางงานมันก็มีบางงานมันก็ ต้องรอ confirm เพราะมันจะไล่เช็คทุกวันมันก็ อันนี้เดือนเนี้ยแอนยังทำเองอยู่ ก็คือเดือนเนี้ยแอนเป็นคนจัดคิวรับงานเองด้วย แล้วก็พี่บอยช่วยด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะยังไม่ชัดเจน แต่ว่าถ้าเป็นเดือนหน้า มัน ก็จะชัดเจนเรื่องเวลามากขึ้นนะคะ ออสเตรเลีย จะไม่เคยดูหมอลำก็ไม่ได้ติดต่อ แกยังไม่โทรมาเลยวันนี้ ใครอยากรู้ อ๋อ เดี๋ยวเอาลงไอจีให้ค่ะ 18ใช่คิวเพิ่งมาวันนี้เลย แทรกมาที่จริงหนูจะไม่รับแล้ว เพราะมันแน่นแล้ว แล้วก็คิดว่าต้องเหนื่อย สงสัยบอส เพิ่นว่าเพิ่นจะนอน โอ้ย6 โมงแล้ว อ่อนแล้วนี่ แต่ยังไม่อ่านข้อความ ทำไร หนูก็นึกว่าเป็นอะไร งานผับที่ไหน ถ่ายรูปเถอะค่ะ จะมีอะไรให้งอน ไม่ได้งอน งอนอะไร เขานอน เขาก็แค่นอน หมายถึงว่าเขานอนแล้วเขายังไม่ได้โทรหาเฉยๆ ถ้าตื่นแล้วเขาก็โทรอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เราโตกันแล้ว เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วทุกคน จะไม่กระจุกกระจิกเอามาโกรธกันงอนกันหรอก ยีโนมาแล้ว